เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันนี้ค่ะ นายสมเกียรติตั้งสิริอำนวย ประธานมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี พร้อมคณะกรรมการและสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมประกอบพิธีอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทับชั่วคราวที่มูลนิธิในงานพิธีทิ้งกระจาดบริจาคทานประจำปี 2566 ซึ่งกำหนดจัดระหว่างวันที่ 5 ถึง 10 กันยายนนี้ เริ่มจากศาลเจ้าปู่ย่า ศาลเจ้าแม่ทับทิม ศาลเทพารักษ์ ศาลหลักเมือง สุสานมูลนิธิส่งเสริมธรรมบ้านปากดง มาประทับเพื่อให้สาธุชนได้กราบสักการะ และทุกวันเวลา 1 ทุ่มค่ะ จะมีพิธีเวียนธูปเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยในวันที่ 10 กันยายนนี้ค่ะ ทางมูลนิธิได้จัดเตรียมข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภค ไว้แจกจ่ายประชาชนจำนวน 3,500 ชุด เพื่อเป็นการสงเคราะห์ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส และอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณไร้ญาติ สำหรับพิธีทิ้งกระจาดบริจาคทาน เป็นความเชื่อของพุทธบริษัทจีนฝ่ายมหายาน ที่ถือปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลกว่า 2,000 ปีมาแล้ว เพื่อเป็นไทยทานแก่สัตว์โลกผู้ยากไร้ และอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณไร้ญาติที่กำลังทนทุกข์ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีผู้มีจิตกุศลจัดตั้งโรงทานอาหารเครื่องดื่ม ไว้บริการแก่ผู้มาร่วมงานด้วยค่ะ
เหยียบรั้วไปไหนเนี่ย
เหลือใครครับเหลือใครครับ